ซูมเข้ามาได้เลย
ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
นะฮะอันนี้
อืม
ช่องเจ็ดปลดฟ้าผ่าบิ๊กเอ็มเนี่ยนะฮะแต่อย่างน้องเดี๋ยวทุกช่องก็
อืม
ถือว่าเป็นพระเอกเป็นพระเอกอันดับต้นๆ
อืม
ครับ
เรตติ้งอันดับต้นๆของช่องเจ็ดด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แม่เหล็กของช่องเลยนะ
อืม
เป็นแม่เหล็กของช่องแต่เชื่อว่าวันนี้ช่องเจ็ดปลดปุ๊บ
ครับ
อืม
เดี๋ยวพี่ชอตเขามาเล่นกับไฟเดย์แล้วล่ะแป๊บนึงเนี่ย
โอ
อืม
นะฮะ
้
เอาง่ายๆแต่อันนี้คือไม่ได้มีการเตรียมตัวกันก่อนเพราะ
ครับ
ค่ะ
น้องก็มีสัญญาช่องเจ็ดอยู่
อ
ครับ
นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อกวงการบันเทิงเมื่อสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดเนี่ยออกมาประกาศยุติสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด
า
เอช ดี
ครับผม
ของ บิ๊กเอ็ม นะฮะกฤตฤทธิ์บุตรพรหมโดยระบุข้อความดังกล่าวว่าวันที่หกมกราคมการยุติสัญญาของการเป็นนักแสดงช่องเจ็ด เอช ดี เนี่ยของ บิ๊กเอ็ม เนี่ยนะฮะขอให้ใช้สิทธิยุติสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดแล้วโดย
อืม
บิ๊กเอ็ม เนี่ยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่างที่บอกว่ามีข่าวเกี่ยวกับว่าเป็นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่
อืม
อืม
หนึ่ง
ครับ
ใช
ซึ่งน้องก็ออกมายอมรับกับคุณณวัฒน์อิสระไกรศรีตอนนั้นว่า
่
อืม
อาจจะพูดทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อน
อืม
ใด ๆ นะคะแต่ก็
ครับผม
มามันก็
น้องก็ออกมาขอโทษเนาะ
อืม
นะครับ แล้วก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ย ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะมี จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีคนที่แบบใช้ตัวเองเนี่ยในทางที่โพรโมตในเรื่องของ
ค่ะ
Marketing
อืม เขาบอกเขาไม่รู้จริง
นะครับ
ๆ
ครับผม ก็ออกมาขอโทษขอโพย
อืม
นะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีผลมาถึงช่องด้วย แล้วก็โดน
นะ
อืม
นะครับปลดฟ้าผ่าล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
เอาละเราไป
อืม
พูดถึงพระเอกเบอร์ต้น
อีกหนึ่งข่าว